มันเป็นลูกไม้ไม่มีชื่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมต้องมาลองเลี้ยงแล้วก็ ลองผ่าลองนู่นลองนี่ดู แล้วก็ดูซิว่ามันจะไปเหมือนของใครไหมนะครับ ถ้า ทำกระบวนการต่างๆแล้วเนี่ย มันไม่เหมือนใครนะครับ ผมก็จะทำการตั้งชื่อ นะ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะ สุภาพชุดนี้หลายคลิปหน่อยนะครับ เนื่องจาก อยู่ในช่วงรอเวลาให้ดินหมาดในการเพาะเมล็ดนะครับ ในส่วนของลำไยคริสตัลนะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะครับถ้าใครยังไม่เคยดูคลิปผมนะครับว่า ลำไยคริสตัลหน้าตามันเป็นยังไงรูปผลนะครับ ก็เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูเนาะนะมันก็จะประมาณนี้แหละสีสันสดใสน่าทานรสชาติอร่อยนะครับ แล้วก็ราคาก็ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่นะครับ ตั้งแต่700 ถึง 1,500 ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์แล้วก็ เรื่องสายพันธุ์เรื่องสีนะสีเหลืองสีเขียว สีม่วง สีดำนะม่วงไข่ไก่ม่วงท่าแคอะไรประมาณนั้นเนาะ นะระหว่างรอผมก็จะมาทำคลิป unbox ซึ่งก็ไม่เคยทำมาก่อนหน้านะครับ ก็ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะเราก็ เลยมาทำดูนะครับ มาอันนี้ก็ เป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่สั่งมานะฮะสั่งมาอีกแล้วนะ ก็ เดี๋ยวมาแกะเลยครับ ดูในรูปนะมันมีแค่ก้านเดียวเองอะแต่ดูแล้วจะแพ็คแน่นหนามากมากเลย ก้านเดียวนี่แพ็คกันขนาดนี้เลยเหรอ ผมแกะถูกใช่ไหมเนี่ย นี่ครับถือว่าเป็นวิธีการแพ็คที่ สุดยอดมาก กันทุกสิ่งอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกระแทก นะครับ นะฮะการกระแทกแล้วก็ อุ๊ย อันนี้ของแถมเหรอ วิใจดีจังเลยอ่ะพี่เขาใจดีมากเลยน่าจะเป็นลูกไม้นะครับ น่าจะเป็นลูกไม้อันนี้คือบอนสีต้องบอกกันว่าเป็นบอนสี แล้วก็ ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรเดี๋ยวคงต้องไป แชทถามพี่เขาอีกทีหนึ่ง พี่เขาน่าจะให้มาแหละ นะเพราะว่า ต้นที่สั่งจริงคือต้นนี้ อันนี้คือเป้าหมาย นะครับนี่คือเป้าหมายของเรา ซึ่งต้องบอกว่า มันเป็นลูกไม้ไม่มีชื่อนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมต้องมาลองเลี้ยงแล้วก็ ลองผ่าลองนู่นลองนี่ดูแล้วก็ดูซิว่ามันจะเป็นเหมือนของใครไหมนะครับถ้า ทำกระบวนการต่างๆแล้วเนี่ย มันไม่เหมือนใครนะครับ ผมก็จะทำการตั้งชื่อ นะถ้ามันไม่เหมือนใครเลี้ยงแล้วนะครับเพราะว่าคุยกับพี่คนขายแล้วอ่ะ เขาบอกว่ามันเป็นลูกไม้ที่เขาแบบผสมเม็ดมาแล้วก็แบบมันเยอะแล้วเขาก็คัดออกแล้วขายน่าจะขายเป็นตะกร้าอะไรประมาณเนี้ยคือเป็นของนอกสายตาคิดว่านะแต่ไม่มั่นใจว่าอาจจะเป็นของที่ทำมาตั้งใจขายแล้วก็รวมมาก็ได้เพราะว่าต้นมันก็ใหญ่พอสมควรเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะและขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยเนาะเพราะว่าเขาจะรวมกันแล้วก็หัวเนี่ยเหมือนกับตอนที่คุยเนี่ย พี่เขาจะบอกว่าเขาผ่าหัวออกมานะครับแล้วก็มันก็ได้เป็นตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็ไม่มีชื่อตอนขาย ไม่มีชื่อ ไม่มีราก <laughs> ไม่มีชื่อไม่มีราก แล้วก็ไก่อะสเต็ปไก่อะ ไอเรื่องง่ายๆก็ไม่ค่อยจะทำหรอกมันจะเป็นอย่างนี้แหละไม่รู้เป็นอะไรแล้วก็มาแบบเจอนู่นเจอนี่ปัญหานู่นปัญหานี่เยอะแยะไปหมดก็คือสไตล์ไก่เลยแหละ เรื่องง่ายนี่ไม่เคย จะสั่งแบบต้นใหญ่สวยเป๊ะมาเลยก็ไม่เจอ เย้มาแล้วว่าใบจริงสวยกว่าในรูปอีกอะ ไหนดูแค่นี้ก่อนนะ นี่ ขอแต่ใบก่อนตอนแรกผมก็กลัวว่าจะเสียใบอ่ะ ดูดิ ผมชอบตรงที่ว่าเขาไล่เฉดสีจากด้านล่างนะครับ นะมันมีหลายสีมากบอกสีไม่ถูกเลยคือแบบ หลายสีอ่ะ ผมต้องทำไงวันเนี้ยผมคงต้องแช่หัวไว้ก่อนอ่ะ แล้วเรื่องของเรื่องคือหมดเวลาที่จะต้องมาทำอย่างนี้แล้วนะคือต้องไปทำงานแล้วเนี่ย เฮ้ยนี่บังนิดนึงอันนี้บังนิดนึงขอโชว์อย่างนี้นี่ขอโชว์อย่างนี้ ขอทำรูปหน้าปกนะ เอานี่ เอาแบบถ่ายอย่างนี้แล้วกัน อันนี้ขอทำหน้าปกแล้วกัน จู ลูกไม้ ลูกไม้ไม่มีชื่อ นะครับลูกไม้ไม่มีชื่อ เฮ้ ไม่อยู่กับไก่เดี๋ยวไก่ปั้นเอง ปั้นเองทำเอง ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงอันนี้มันน่าจะเป็นการแบบเขาเรียกว่าผิดพันธุกรรมนะ ปลายใบอ่ะมันน่าจะมีปัญหา แต่เรื่องของเรื่องคือผมชอบสีสันไงเดี๋ยวผมหมุนให้ดูนะ นี่คือด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะ ผมขึ้นเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะรูปตอนนั้นน่ะผมว่ารูปอ่ะ รูปผมก็ว่ามันตัวโดยปกติเวลาซื้อต้นไม้อ่ะ คือเวลาเห็นรูปปุ๊บเนี่ย มันจะค่อนข้างเขาเรียกว่าสีจัดกว่าต้นจริงใช่ไหมโดยส่วนใหญ่แล้ว นะส่วนโทรศัพท์ผมจะบอกว่าผมใช้ซัมซุงที่มันเป็นตระกูล S นะเนาะคือสีจอมันจะสวยสดใสจัดจ้านอยู่แล้วอะ แต่โดยปกติเวลาสั่งมาหรือเวลาได้รับต้นนะครับคือสีมันจะค่อนข้างแบบจืดกว่าปกติกว่าต้นอ่ะเราก็พอรับรู้ได้นะแต่ว่าพอมาเห็นต้นเนี้ยเฮ้ยแบบ โหเขาโคตรประทับใจอ่ะแล้วก็ โชคดีมากที่เจอเขา นะน้องยังไม่มีชื่อ น้องยังไม่มีชื่อใครดูคลิปนี้อยากให้น้องชื่ออะไร ลองบอกมานะลองบอกมาครับว่าน้องจะชื่ออะไรดี เอ้ย สวย แล้วแบบเหมือนงานศิลปะมากเลยอ่ะ สุดติ่งกระดิ่งแมวนะแล้วก็ต้นนี้นี่ พี่เขาไม่ได้เขียนชื่อมาเนาะ ก็ นะจะบอกว่ายังไงก็คงต้องถามแต่ถ้าสมมุติว่า อยากฝากอีกหนึ่งเรื่องนะครับสำหรับการขายต้นไม้นะครับ อันนี้ ไม่ได้เอามะพร้าวมาขายสวนหรือว่าสอนจระเข้ว่ายน้ำนะครับต้องขออภัยถ้าคำพูดจะล่วงเกิน <coughs> บุคคลใดหรือไปกระทบใคร <coughs> หลายๆท่านนะครับจะบอกว่าโดยส่วนตัวแล้วผมอยู่กลุ่มมะเดื่อมานะฮะยุคช่วงอาจจะต้นถึงกลางนะครับผมก็ไม่แน่ใจเรื่องยุคกันนะฮะเพราะว่ากิ่งหนึ่ง 5-6 พันถึงหมื่นถึง 7-8 หมื่นอยู่ในช่วงนั้นนะครับ ซึ่งเฝ้าดูและซื้อมาปลูกจริงๆก็คืออาจจะมีพวกกิ่งละหมื่นกิ่งละ 5,000 6,000 กิ่งละ 3,000 บ้างนะครับก็ ลักษณะที่เอามาพูดอย่างนี้เพราะว่า สมมติอย่างเงี้ยไม้มันมีชื่อไม้มันมีชื่อไหมฮะ ถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนหรือเจ้าของสวนท่านไหน ได้ทำการปลูกไม้ที่ เป็นไม้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม้ที่มันไม่ใช่ไม้พื้นฐานบ้านเราเช่นอย่างมะม่วงเราก็จะรู้มะม่วงแม้กระทั่งมะม่วงเนี่ย เองก็ตามหรือไม้อื่นก็ตามหรือฝรั่งเองก็ตามเนี่ยถ้าจะให้ดีครับพี่เขียนชื่อติดมาตรงนี้ก็ได้หรือทำป้ายก็ได้นะครับโดยส่วนตัวแล้วผมขายมะเดื่อฝรั่งเนี่ยต้นพันธุ์ไหนชื่ออะไรครับผมจะทำป้าย นี่เดี๋ยวให้ดู จะเป็นแบบนี้มันจะเป็นป้ายแบบนี้ครับแล้วก็เขียนชื่ออันนี้ชื่อจางแล้ว เนี่ยฮะมันแล้วเขียนชื่อติดว่า ต้นพันธุ์เนี้ยมันชื่อต้นพันธุ์อะไรนะครับก็คือหนึ่งเลยนะครับ อาจจะเปลืองต้นทุนแต่ผมมองว่าต้นทุนไม่กี่บาทครับกับราคาไม้ระดับนี้นะครับเพราะว่า อย่างเงี้ยผมซื้อมาก็เกือบพัน นะเกือบพันก็ถือว่าสูงพอสมควรนะป้ายมันประมาณไม่ถึงบาทนึงแล้วก็เขียนแล้วก็ติดมาหรือถ้าไม่ทำป้ายแบบนี้ก็เขียน นะครับเพื่อที่จะให้คนซื้อเนี่ยรู้ว่าสายพันธุ์นี้สายพันธุ์อะไรอย่างพี่เขานะตอนนี้คือผมก็ไม่ได้ว่าไม่ได้มีเจตนาว่าพี่นะพี่มาเห็นคลิปผมนะครับ ไม่ได้มีเจตนาเลยต้องบอกก่อนนะครับแต่ว่า ในเรื่องของความเขาเรียกอะไรวะ การหลงลืมนะครับแล้วก็ ผู้ซื้อที่มีความรู้น้อยแล้วก็อย่างผมเนี่ยมือใหม่ไม้ใบผมบอกเลยว่าคือบางครั้งเนี่ยรู้ชื่อแล้วว่าแต่สัก 3-4 วันลืมอีกแล้วต้องไปเปิด Google ไปเปิดแชทดูอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะค่อนข้างยุ่งยากแล้วบางทีปลูกนานๆไปอย่างเงี้ย มันลืมแชทหายแชทมันเด้งวันๆนึงบางทีมันเด้งเยอะของผมอะจะเด้งเยอะมันก็มันเลื่อนไปดูไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่เจอหน้าเฟซกันหรือว่าไม่ได้เป็นเพื่อนกันแล้วกดเข้าไปดูข้อความอย่างเงี้ยมันก็เข้าไปดูชื่อไม่ได้มันก็ทำให้ต้นนั้นน่ะเป็นไม้ไร้ชื่อไปบางทีนะครับดูใบอย่างเดียวเนี่ยมันก็อาจจะไปเหมือนต้นไม้ต้นอื่นๆซึ่งมันก็ไม่ชัวร์ 100% ไงมันอาจจะทำให้เกิดการผิดพลาดได้อะครับนะก็จะประมาณนี้นะเพราะว่ามันหนึ่งเลยคือมันจะเป็นข้อดีของมือใหม่และอย่างหนึ่งเป็นข้อดีของสวนด้วยนะครับผมเชื่อเลยบางท่านนะผมว่าไม่ 100% นะเพราะว่าผมดูคลิป YouTube ในส่วนของบอนสีนะผมเห็นตู้บอนบางคนมี5ตู้6ตู้ตู้ยาวเป็น10 เมตรแล้วแต่ละตู้เนี่ยเชื่อไหมว่า ไม้เนี่ยแทบจะไม่ซ้ำกันเลยคือมันเป็นไม้ลูกกายไงแล้วก็มันจะมีตั้งชื่อผมเชื่อเลยว่าเจ้าของเองเขาก็จำชื่อไม้เขาไม่หมดนะผมคิดว่าอย่างนั้นถ้าทำป้ายได้จะดีมากๆนะครับแล้วก็ฝาก ขอบคุณพี่ด้วยครับที่ ให้แถมต้นนี้มาแต่ผมไม่รู้ว่าชื่ออะไร นะแล้วก็เส้นสายหรืออะไรมันจะเป็นอย่างไงหรือเป็นแม่เขาก็ไม่รู้ เดี๋ยวต้องไปถามอีกทีนึงนะ ส่วนคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆเนาะก็คือไม่มีอะไรเอามาโชว์อย่างเดียวแล้วก็โอ้พี่ถูกใจมากเลยอ่ะดูดีดูดีดูดีอยากโชว์อยากโชว์ ไก่อยากโชว์อาการที่ไก่จะออกอาการอย่างเงี้ยมีน้อยนะผมบอกเลยไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอกนะเพราะส่วนใหญ่เรารู้จักไงแต่เนี้ยคือแบบหนึ่งเลยคือมันเป็นลูกไม้ไงมันไม่มีชื่อไงแล้วก็เป็นลูกที่แบบว่าโดนเนรเทศเงี้ยแล้วเราก็รับเข้ามานะครับอ่ะโอเคทำเยอะไปละนะ คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้เนาะแล้วก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ฝากในส่วนของช่วงหลงไม้ใบด้วยนะครับสำหรับมือใหม่ตัวผมเองก็มือใหม่เหมือนกันแล้วก็ถ้าเจอประสบการณ์อะไรนะครับหรือเจอเทคนิคอะไรดีๆได้ยินได้เห็นได้ฟังได้อ่านอะไรดีๆเข้ามาก็ จะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับทราบรับรู้กันนะครับ มาคลิปนี้ สวัสดีครับ